สัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ สวัสดีคุณคนที่รัก เมื่อวิญญาณตัดสินใจที่จะสัมผัสกับชีวิตในโลกสามมิติ มันรู้ล่วงหน้าว่ามันจะมีชีวิตอยู่เกือบตลอดเวลา ราวกับว่ามันถูกแยกออกจากแหล่งกำเนิด ภายใต้ม่านแห่งการลืมเลือน เธอจะจำไม่ได้อีกต่อไปว่าเธอเป็นใคร หรือเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่ายังมีฉันอีกมากมายในจิตวิญญาณของเธอรุ่นอื่นๆ ในที่สุดคุณจะรู้สึกหลงทางในค่ำคืนอันมืดมิดของจิตวิญญาณ แต่พระผู้สร้างมีแผนที่สมบูรณ์แบบสำหรับสิ่งมีชีวิตของพระองค์แต่ละคน ทุกอย่างถูกเผยออกมาในรายละเอียดที่เล็กที่สุด และวิญญาณที่รวมอยู่ในมิติที่สามไม่เคยอยู่เพียงลำพัง แม้ว่าเธอจะมองไม่เห็น แต่การสนับสนุนไม่เคยล้มเหลว อย่างไรก็ตามมีบางสิ่งที่ช่วยในทางที่จะนำความสบายใจมาสู่จิตวิญญาณที่ทุกข์ยากนี้ในหมู่พวกเขา เราสามารถพูดถึงสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ได้ที่นี่ พวกเขาเป็นสิ่งที่ให้ความสบายใจ และอย่างน้อยก็เป็นแสงแห่งความหวัง ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด ในการเดินทางไกลในรูปแบบสามมิติ สัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์สนับสนุนการเชื่อมต่อกับผู้สร้าง พวกเขาทำหน้าที่เป็นเส้นใยที่ยังคงเชื่อมโยงจิตวิญญาณกับแหล่งที่มา ในช่วงเวลาหนึ่ง ผู้ที่เริ่มต้นในโรงเรียนลึกลับ ได้เรียนรู้ที่จะถอดรหัส และใช้สัญลักษณ์ดังกล่าว ในทางกลับกัน ผู้ที่ปรับตัวให้เข้ากับความถี่ของเงา มักมีความเกลียดชังอย่างแท้จริงสำหรับสัญลักษณ์เหล่านี้ สัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ทำให้ตาพร่ามัว และมโนธรรมของผู้ที่ไม่ชอบแสง ด้วยเหตุนี้วันณนี้จึงพยายามทำลายสัญลักษณ์นี้มานับพันปี สัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ทำงานเสมือนยันตรา มันมีความสามารถเช่นเดียวกับเวทมนต์ ข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือ มันตราใช้เสียง แต่ยันใช้ภาพ อย่างไรก็ตาม ทั้งสองเชื่อมโยงจิตวิญญาณกับมหาเทพที่สูงกว่า กับผู้สร้างแหล่งที่มา ในระยะสั้น กับตัวตนของเราในเวอร์ชั่นที่สูงกว่า นี่คือสิ่งที่ความมืดกลัวที่สุด พวกเขารู้ว่าในขณะที่จิตสำนึกของมนุษย์ขยายออกไปอีก สัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์สามารถตีความได้อย่างง่ายดายจากชาติกำเนิดใดๆ การตีความนี้จะเอื้อต่อการเชื่อมโยงที่ใกล้ชิดกับพระเจ้า และมิติที่สูงกว่า ในที่สุด พวกเขาสามารถเร่งการขึ้นสู่สวรรค์ของวิญญาณบนพื้นดิน สัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์มีอยู่เสมอ และมีจำนวนมาก ดังนั้นจึงมีไว้เพื่อช่วยเหลือมนุษยชาติเสมอ เราจะไม่พูดถึงสิ่งเหล่านี้ในวันนี้ เนื่องจากข้อความจะกล่าวถึงเพียงสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ อาจเป็นเพราะช่วงเวลาสำคัญที่โลกกำลังเผชิญ เนื่องจากเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา มาพูดถึงธงชาติบราซิลกัน ก่อนหน้านี้สมมติว่าธงประจำชาติทั้งหมดเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ แม้แต่ธงที่เป็นตัวแทนขององค์กร หรือสมาคมใดๆ เนื่องจากมันอยู่ในธงที่เป็นตัวแทนของพวกเขา พลังงานนั้นก็ถูกรวมเข้าด้วยกัน กี่ครั้งแล้วที่เราเห็นกลุ่มพยายามที่จะทำลายธงของฝ่ายตรงข้าม ใช่ มันเป็นวิธีที่ด้านมืดมักใช้ เนื่องจากพวกเขาไม่ได้มองไปไกลกว่าแสงสว่างมากนัก พวกเขาเห็นแต่สิ่งกีดขวางในทันที และธงสามารถสื่อถึงสิ่งกีดขวางนั้นได้ ในฐานะที่เป็นพลังงานที่เข้มข้น พวกเขาเพียงแค่รู้สึกได้ และสัญชาตญาณที่จะโจมตีก็เกิดขึ้นทันที บาเซลมีพันธสัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ในแผนศักดิ์สิทธิ์สำหรับโลก ตามที่ระบุไว้ในตอนต้นของข้อความ บรรดาผู้ที่ได้เข้าถึงโรงเรียนแห่งความลับแล้ว ไม่จำเป็นต้องอยู่ในชาติปัจจุบันนี้ แต่ในชาติใดชาติหนึ่ง ที่นี่บนโลกใบนี้ เข้าใจและจะเข้าใจในช่วงเวลาที่เหมาะสมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นอย่างไร สัญลักษณ์จะนำทางพวกเขา วิญญาณที่จุติ ซึ่งมีความรู้ดังกล่าว จะมีภารกิจในการชี้นำมนุษยชาติที่เหลือ ในช่วงเวลาสุดท้ายของการเปลี่ยนผ่านของดาวเคราะห์ พวกเขาจะเป็นที่มั่นของการเปลี่ยนแปลงและเปิดเผย สัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์เป็นอุปสรรคต่อผู้ที่ไม่มีแสงสว่างในการรักษาแผนการครอบครองของพวกเขา จึงมีสงครามที่มีพลัง และจิตวิญญาณเกิดขึ้น แม้จะมองไม่เห็นด้วยตา ก็ปรากฏอยู่ใต้เท้าของเรา มันจะทวีความรุนแรงมากขึ้น และเราจะได้เห็นการล่มสลายของโทเค็นจำนวนมาก ใช่ รวมถึงสัญลักษณ์ที่ความมืดใช้มาตลอด เราจะเห็นการล่มสลายของแบรนด์ซาตานที่ยิ่งใหญ่ เราจะเห็นยันชั่วร้ายถูกโค่นล้มเสมือนโดมิโน เราจะเห็นความหายนะครั้งสุดท้ายของดีฟสเตท แต่ก่อนอื่น เราจะมีการเปิดเผยของแต่ละสิ่งและความหมายของมัน เราจะเห็นการล่มสลายของแมทริกซ์สามมิติและสงครามที่มีพลังนี้ มันเป็นธรรมดาที่ผู้ไม่มีแสงจะพยายามโจมตีสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ และถ้าบาเซลเป็นจักระหัวใจของโลก นั่นคือหัวใจของโลกเป็นเรื่องธรรมดาที่สัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ของมัน ยันตราธงประจำชาติของมัน ถูกโจมตีอย่างชั่วช้า เราจะไม่เข้าไป ในประโยชน์ของการอภิปรายนี้ หัวข้อนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อชี้แจง เนื่องจากจำเป็นที่ทุกคน จะต้องรู้ความจริงที่ซ่อนอยู่ ไม่มีอะไรอื่นจะถูกซ่อน ทุกอย่างจะถูกเปิดเผย และหลายคนก็เผยตัวเช่นกัน เพราะข้าวสาลีและแกลบ ได้แยกออกจากกันไปแล้ว ขึ้นอยู่กับผู้ที่ตื่นรู้เท่านั้น ที่จะใช้ความเห็นอกเห็นใจ ต่อผู้ที่ต้องจากโลกที่สวยงามแห่งนี้ ซึ่งจะเป็นสวนเอเดนอย่างแน่นอน พลังงานปัจเจกบุคคล ทั้งหมดของจักรของดาวเคราะห์ แสดงอยู่ในธงชาติบราซิล วิญญาณที่จุติมา ซึ่งออกแบบมันในรูปทรง และสีที่ประกอบขึ้นเป็นองค์ประกอบ ได้รับแรงบันดาลใจ จากเบื้องบน และสิ่งที่แสดงให้เห็น ในสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์นี้คือต้นเหตุแห่งความโกรธแค้นอย่างมาก ในส่วนของผู้ที่พอใจ และเห็นอกเห็นใจในความมืด ไม่มีอะไรจะหยุดสิ่งที่กำลังจะมาถึง ความสิ้นหวังไร้แสง เป็นเพราะเหตุนี้ แสงจะปัดเป่าเงาของดาวเคราะห์โลกอย่างแน่นอน ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป และเช่นเดียวกับหัวใจของมนุษย์ บราซิล จะชำระล้างร่างกาย ส่วนที่เหลือของดาวเคราะห์ ซึ่งเป็นพลังงานที่จำเป็น สำหรับการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด จากบราซิลสู่โลก ทุกอย่างจะเริ่มที่นี่ หัวใจจะไม่หยุดเต้น เพราะโลกจะไม่รอด ไทม์ไลน์ของโลกมีการเปลี่ยนแปลง ในปี สองพันสิบ อาร์มาเกดดอน จะไม่เกิดขึ้น และนั่นคือสาเหตุของความสิ้นหวังในส่วนของมนุษยชาติ นั่นคือสิ่งที่ได้พยายามมาโดยตลอด และยังคงพยายาม ทำลายสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ แสงสว่างได้รับชัยชนะ ไม่มีเหตุผลที่จะต้องกลัวสิ่งที่พวกเขาต้องการปลูกฝัง ในจิตสำนึกของมนุษย์ วางใจ ในแผน ฉัน วิสตาโฟซี และภารกิจของฉันคือการตรัสรู้ นามัสเต